ไม่เจ็บไปหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่ามาโดนใกล้ๆได้ปะสำออยแบลสำออยแบล
เราต้องทำเตรียมหน้าให้เหมือน v bts ก่อน
เธอไม่ต้องเหมือนใครเรามาแต่งหน้าแบบเมคอัพเกาหลีเฉยๆอืมอ่ะงั้นเราก็หน้าเหมือนโรเซ่อะ
ไม่แต่หน้าเราเหมือน <laughs> จับข้างที่ไม่ได้ลงเธอออกไปก่อนเราต้อง present ตัวเอง
เฮ้ยอย่ามาดันดิเราก็นั่งอยู่ได้
เธอไม่ฟุ้งเลยอ่ะ
เกาหลีแต่ตาเป็นก้อนอยู่แค่บล็อกแค่ตรงนี้ไม่ฟุ้งออกไปไหนเราจะบ้าเหรอ
เข้าใจยังอ่ะเวลาแต่งเสร็จแล้วว่า
บอกให้ฟังนี่ไง
ตอนนี้เธอทาชัดฟิวอ่ะ
ผู้ชายแบบเดียวนี่
เธอเราก็แต่งตามเหมือนกันดูดิ
แต่งอย่างนั้นมั่วซั่วเราก็ทำได้ อย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเธอด้วย เราก็จะรู้ว่าช่วงนี้เรากำลังอินกับแบบว่าการแต่งหน้าเกาหลีมาก
อืม
วันนี้เลยลากมันมาด้วยทุกคนก็คือว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปการแต่งหน้าเกาหลีแบบแต่งหน้าเกาหลีคู่ แล้วบอกมันอะไม่ได้แบบว่าอินกับการแต่งหน้าเกาหลีนะแต่มันอะชอบลิซ่า ชอบเกาหลีลิซ่าคนเดียว มีมีผู้ชายที่ชอบปะ
v bts
v bts คือมันเนี่ยก็จะแต่งเป็นแบบไอดอลเกาหลีผู้ชายอะไรเงี้ย ซึ่งมันแต่งเป็นไหม
อืม แต่ลอง
เออแต่ลองเล่นๆฟุกก็แต่งเหมือนเกาหลีของฟุกซึ่งวันนี้เราจะไม่มี reference เราจะคิดลุคกันขึ้นมาเองแบบเป็นเกาหลีเกาหลีแบบคิดกันขึ้นมาเองนะคะ ก็จะมาดูกันว่าคู่รักไอดอลป๊อปเกาหลีจะเป็นแบบไหนนะคะทุกคนเริ่มกันเลยค่ะ
ไม่เจ็บไปหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่ามาโดนใกล้ๆได้ปะสำออยแบลสำออยแบลโอเค เริ่มด้วยการลงรองพื้นคอนซีลเลอร์อะไรกันต่างๆ ก็มาเริ่มเลยมา
คือคนเกาหลีเขาจะชอบหน้าแบบ
โกโก
โกโกรก็คืออันนี้เราหน้าเรา
เนาะไม่ใช่โกโก้เขาเขาเรียกอะไรขาวขาวผิวผิวแบบผิวโทนชมพูเธอใช้นี่หรอ เราก็ใช้เหมือนกันเพราะมันใช้เราก็ใช้ด้วย
อืม
อันนี้เป็นจังแซมูน Masterclass นะคะ Glow Base เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกอันนี้นะคะ จะลงก่อนแต่งหน้านะคะ จริงๆเราเคยใช้ไปแล้วแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้อีกเลยนะตั้งแต่คลิปเกาหลีตอนนั้นก็ไม่ได้ใช้อีกเพราะรู้สึกว่ามันแบบมันขาวอ่ะ
เราก็ต้องมาติดกิฟต์ก่อนนะ เพราะว่าผมเรายาว เราต้องทำเตรียมหน้าให้เหมือน v bts ก่อน
เธอไม่ต้องเหมือนใครเรามาแต่งหน้าแบบเมคอัพเกาหลีเฉยๆอืมอ่ะงั้นเราก็หน้าเหมือนโรเซ่อะ
ไม่แต่หน้าเราเหมือน <laughs>
วันนี้ฟลุ๊คใช้รองพื้นเป็นของ Laneige นะคะ รุ่น Glow แบบนี้นะคะทุกคนบีบใส่กับแผ่นเหล็กแบบนี้นะคะ
เราดูรูปนี้เป็นตัวอย่างนะครับทุกคน
เฮ้ยต้องเปิดรูป reference ได้ไหม
ไม่ของเรามันมี reference เธอไม่มีก็ไม่ต้องมามีดิ มันก็ต้องห้ามเหมือนกันปะ
ไม่จะมีทำไมอ่ะ
นี่นี่ reference ของเรา
โอ้ยซึ่งในรูปก็ดูไม่ออกว่าเป็นสีตาสีอะไรมัน
ซึ่งหน้าเหมือนเราเด้อ
กูก็เหมือนโรเซ่
เธอเราเหมือนโรเซ่แต่เปิดรูปโรเซ่
เหมือนจ้ะให้กูแต่งหน้าก่อนดิ
ยื่นหน้าแกออกมา
มาค่ะทุกคนนี่ผสมกับคอนซีลเลอร์ขาวๆนะคะแล้วก็มาเกลี่ย
ลุยอ่ะ
นี่นะคะเราก็ปาดแบบ
ต้องลงคอปะ
เธออยากลงเธอก็ลงดิ
เขาลงคอกันปะ
ไม่ลงมันจะถ่ายไปกี่รอบเนี่ยก็รู้คำตอบอยู่แล้ว
เฮ้ยทำแอปมาเป็นไอ้นี่โอ้ย
ทำไม
ตายลงไปก็ผิวเหมือนเดิม
ทำไมอ่ะ
แต่คนเกาหลีเขาส่วนมากเขาใช้แป้งอันนี้นะดังๆอ่ะเธอได้ซื้อมาปะแป้งแครอนอ่ะ
อืม
ที่คนเกาหลี <laughs> ก็คือถ้าหมดใครเขาอยากสั่งซื้ออะ
คารอนบิวตี้ค่ะทุกคนสามารถซื้อได้ที่ ไลน์ แอดคารอนบิวตี้เลยนะคะแล้วก็ตอนนี้มีวางขายแล้วที่ Shopee ด้วยนะคะราคาพิเศษมากบอกเลยว่าเดือนนี้เดือนสิงหาทั้งเดือนนะคะเหลือราคาแค่หกร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วก็มีโปรด้วยมีโปรมีโค้ดส่วนลดให้เหลือก็ลดไปลดไปลดมาเหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม อืม
ไปอุดหนุนกันได้นะคะนี่พวกเราลงมือเสร็จแล้วนะคะยังทำตามเวอร์
อืมอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เขาไม่ทำแบบนั้นด้วยอะไรอ่ะ
อย่ายุ่งเราผสมสีอยู่
แล้วมึงก็ใช้น้ำปาดบนหน้ามึงกูรู้
ไม่เออรู้เท่านั้น
รู้ค่ะ กูรู้ค่ะ
อันนี้เป็นเทคนิคของคนเกาหลีนะคะก็คืออันนี้
เขาให้ปาดตรงๆอย่างนี้แล้วค่อยปาดบนหน้า
เฮ้ยอย่าสอนกูปาดหน้าเลย
เอ้ย
อย่างนี้
เลื่อนขึ้นอย่างนี้เออ
แล้วก็
แล้วก็ตั้งตรงบนหน้าแล้วปาดลง
มันก็
เออ
แล้วก็เนี่ยแค่นี้พอเพราะคอนเทนต์เดี๋ยวเราจะรู้นะ
ดูคลิปมาจากไอ้นี้จังแซมูนเขาทำเห็นเห็นเขาสอนแต่งหน้าไงผู้ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของไอติมนะฮะลากลาสเบอร์ศูนย์ศูนย์นะคะทุกคน
อันนี้คือข้างที่ลงนะครับกับข้างที่ไม่ได้ลงเธอเอาไปก่อนเขาต้อง present ตัวเอง
เฮ้ยอย่ามาดันดิเราก็นั่งอยู่ได้
ไม่
ต่อไปเราจะมาทำงานแก้มงานอะไรกันนะคะทุกคน
อย่าลืมนะครับถ้าใครเป็นสิวมันก็ค่อยๆ warm ไปทีละชั้นลงรอบแรกไปทั่วหน้าก่อนบางๆไม่ไม่ต้องรีบลงนะครับทุกคนลองพื้นอะ
อืม อืม
ผิวมันจะได้สวย
ต่อไปฟุกใช้บัตรครีมนะคะของแบรนด์ บี บี ไอ เอ นะคะสีเบอร์สามค่ะ Apricot นะคะทุกคนลงในช่วงแบบว่าหน้าแก้มนะคะ แล้วก็ฟองน้ำมา blend เพิ่มนะ
<coughs> แล้วก็ที่เหลือนะครับมาแต้มตรงที่เป็นสิวแบบเราค่อย warm ไปเรื่อยๆเอ้ย
อืม นัวๆขึ้นมาเลย
ค่อยบิว
ต่อไปเราจะมาลง
รอบที่สองที่เราลงก็คือต้องเป็นการ warm แบบเบาๆนะครับ
เธอตอนนี้มันติดเธอเอาอันนี้ก่อนเลยค่ะนะ
ต้องใจเย็นๆเป็นคนเกาหลีอ่ะ เยอะอย่าทำอะไรทั้งนั้นอยู่เฉยๆก่อน
ไม่อยากให้มันหล่นลงมาไง
อุ้ย
เนี่ยเรามาป้ายทำไม มาต่อไปฟุกจะแต่งตานะคะเราค่อยเขียนไอ้เขียนคิ้วก่อนดีกว่ามาเขียนคิ้วก่อนมันหลบหน่อยดิโหแล้วเธอนั่งฝั่งนั้นเธอก็กินไปหมดเลยอ่ะเธอยังลงพื้นไม่เสร็จอีกเหรอ
ผิวผู้ชายมันต้องดีมากๆเขาไม่ได้แต่งเยอะเหมือนผู้หญิง
อะไรเขาแต่งเหมือนกัน
แต่เขาใช้รองพื้นในการเบนเป็นชั่วโมง
อืมเป็นไรผู้หญิงก็แต่งหน้าเหมือนผู้ชาย
เอ้ยไม่ต้องสอนเหมือนคนเกาหลีเขาจะ bad bad หน่อยปะแต่งหน้า bad bad แบบ
แบดแบดคือ
bad bad boy อ่ะแบบตาดำๆแบบ
อืม อืม
ดูเป็นแบบชาวล็อกปะ
มันแล้วแต่ลุคค่ะอีกคนเขาแต่งส่วนใหญ่เป็นแบบน้ำตาลส้มเป็นส่วนใหญ่แหละเขียนคิ้วผู้ใช้เป็นบราวซิงนะคะสีอ่อนบนสุดนี่เลยนี่ลากเป็นทรงก่อนแล้วค่อยวาดเส้นนะคะแต่ไม่รู้จะวาดเป็นไหมนะ แต่งเกาหลีอะฟลุ๊คจะทำไม่ได้เลยคือคิ้วเพราะว่าคิ้วฟลุ๊คค่อนข้างแบบไม่มีเลยอะปุ๊บ อืมน่ารักจัง
นี่ผิวหน้าแล้วครับแล้วก็ต่อไปเป็นการลงแก้มใช่ป่ะหรือว่าเขาลงตาก่อนวะเธอ
มันแล้วแต่คนเลยอะมัน
คือจากการซีนจะไม่บอกอะไรเลย
ประมาณนี้ค่ะทุกคนคิ้วเกาหลีอยู่นะ
อันนี้คือสีแก้มพวกปะนะ
เธอมาใช้สีเดียวกับเราเนี่ยนะ
ก็ไม่เห็นห้ามใช้
มันไม่ค่อยออกปะแต่มันออกอยู่ไปแล้วเรื่อยๆอยู่เว้ยแล้วแต่งโทนเดียวกับเราเลยเนื้อโทนส้ม
เอาออก อืมเราโทนแบดแบด
ๆแบดอีกเอาจริงว่าทุกคนคิ้วเกาหลีอย่าเขียนยาวคิ้วฝอยอีกอะ ทุกคนคิ้วข้างนี้ตรงมาก
งั้นเราใช้ palette นี้การแต่งตานะ
เออใช้ไปเลยแล้วก็ใช้ไปเถอะ
เนี่ยครับแล้วก็เอาแปรงหัวประมาณนี้มาจุ่มแป้งแป้งฝุ่นนะครับแล้วก็วางบนมือวันนี้ก่อนนะเก็บความความเยิ้มของรองพื้นนะครับ
ฟลุ๊คใช้ palette นี้นะฮะของ ColourPop ที่เป็นแบบโทนส้มๆแบบนี้นะฮะ
งั้นเราใช้ด้วยละกันนี่นะครับเราใช้สีนี้นะครับของอันนี้ของแบรนด์อะไรเธอ
พอริพาร่า
คาริเพอร่านะครับแล้วก็เราก็จิ้มสีนี้ตึ้ง
ฟลุ๊คใช้เป็นสีแรกนะคะชื่อสีว่าดารินนะคะนี่ดารินอันนี้นะคะลงไปบนเปลือกตานะคะทุกคนนี่อุ้ยสีนี้เกาหลีมากทุกคน
คือคนเกาหลีเขาเน้นแบบให้ตามันตกๆปะแบบเหมือน
ไม่ต้องตาตกแต่เน้นถ่วงหางตาเฉย
คือเขาให้ตาหวานๆเนาะ
ไม่ได้หวานไม่อะไรมันมันคือการแต่งหน้าเกาหลี
คนเกาหลีเขาเน้นแบบตาช่วงล่างแบบชัด
มันต้องมี dolly eye ผู้ชายก็มี dolly eye
ๆไม่มี
มีอันนี้เขามองเหงย
เฮ้ยเริ่มมาเธอ
วิธีทาตาแบบเกาหลีคือให้ลืมตาถ้ายังไม่เห็นสีคือทาเพิ่ม
อืม เห็นยัง
ไม่ได้กินตับเด็กมานานแล้ว
วันนี้ตาสดใสมากเลยอะ
วันนี้เรามีโชว์คู่กันนะครับสีก็เลยต้องใกล้เคียงกันนิดนึงเริ่มมาละเริ่มมาละ
ต่อไปฟูใช้เป็นสีส้มเข้มขึ้นมานะคะทุกคนชื่อสีว่าเกรดอิทนะฮะในการถ่วงแบบว่าเออว่าชิดหางตากับหน้าหลังนะคะ นี่ลงแค่ช่วงหางตาค่ะทุกคนกับหัวตา นี่แบบนี้ค่ะทุกคน
คืออย่าอย่าทำให้ตามันดูโตนะครับเพราะว่าคนเกาหลีเขาเหมือนแบบตาตีๆใช่ไหมแล้วก็แล้วก็วาดแบบ
เขาชอบทำให้ตาโตอีโง่
เอออย่าไปหน่อย ก็ตาเขาตีเขาต้องทำตาให้โตหรอเออใช่แต่เราอะเป็นคนตาโตอยู่แล้วก็คือเราก็ต้องทำให้ตามันพอดีไม่ต้องทำให้แบบคัดเบ้าอะไรอย่างนี้ก็คือเราก็วาดตามเส้นขอบเนี่ยขอบตาเรา
เออ อ่ะของฟลุ๊คอย่างนี้นะคะทุกคนนี่ทำแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะทุกคนเห็นป่ะจะมีมิติของตาขึ้นมานิดนึง
เธอดูดิเราเหมือนหนุ่มเกาหลียัง
ไหน เออก็อะไรอย่างเงี้ยแหละ
ตอนนี้เหมือนคนจีน <laughs> เหมือนไอดอลจีน
เธอยังแต่งตาไม่ได้แรงเลยนะถ้าจะบอกว่าแรงเลย
เธอในกล้องเหมือนไม่แรงนะแต่จริงแรงมากดูดิ
ยังไม่แรงเลย
แต่พอพูดไม่แรงกูไม่เชื่อนะ
หมายดูของเราเสร็จแล้ววันนี้
เธอไม่ฟุ้งเลยอ่ะ
เกาหลีแต่ตาเป็นก้อนอยู่แค่บล็อกแค่ตรงนี้ไม่ฟุ้งออกไปไหนเลยจะบ้าเหรอ
อืมเข้าใจยังอ่ะเวลาแต่งเสร็จแล้วว่า
บอกให้ฟังนี่ไง
ความเชื่อของตัวเองเป็นยังไงอ่ะนี่กูตบตบให้นี่หลุดเลย
งง มัน
ไอ้เรายังไม่จบนะเราตาเราดูยังไม่เข้มไม่แบดพอก็คือเราต้องอันนี้นี่เทน้ำตาล
ต้องแบกแค่ไหนแบบนี้กลัวแล้วนะ
แบดเท่า v bts
ต่อไปคุณใช้สีส้มสีเดียวนะครับมาวาดเส้นตาล่างข้างในนะครับ
เหมือนเดิมนะครับวาดเส้นตาเหมือนเดิม
มันให้เราพูดจบก่อนดี นี่ทุกคนเห็นปะตาล่างฟูมันจะเปิดขึ้น
หน้ามันเรายังไม่แบดเลยอะปุ๊
ไปถือมีดไป ต่อไปฟลุกจะทำ dolly eye นะคะทุกคน
เฮ้ย
อุ๊ยขอโทษทุกคนเราจะวาดขนคิ้วก่อนนะคะทุกคน
เราก็เอาสีน้ำตาลนะครับที่เป็น inliner มาวาดตาล่าง
ฟลุกจะใช้สีน้ำตาลนะคะน้ำตาลเข้มในการทำ dolly eye นะคะด้วยแปรงแปรงเล็กๆแบบนี้นะคะในการทำ
ให้ตามันดูดุ
dolly eye เสร็จแล้วก็เติมความแบบ shimmer ชิมอะไรเข้าไปตรงชั้นชั้น dolly eye ตรงนี้นะคะทุกคน
เราเสร็จแล้วนะเธอเราขึ้นไปคอนเสิร์ตกันนะ
เออ อืมคุณเจออีกพี่ต้าไม่ต้องละเจอแล้วเฮ้ย
เอ้าโทษเล่นด้วยไม่ได้เลย
นี่ค่ะบนเปิดตาผู้ใช้แบรนด์โรแมนอันนี้นะคะสีแรกค่ะที่เป็นแบบว่า shimmer glitter ขาวๆแบบนี้นะคะลงบนเปิดตาตรงกลางๆ
นี่เราก็เสร็จแล้วครับนั่งรอไปเรื่อยๆ
กรีดอายไลเนอร์กันดีกว่านะคะ
ไอ้นั่นต้องตกๆนะ
รู้ค่ะ เอาอายไลเนอร์ไปไหนอ่ะ
ต้องกินให้ไหม
ไม่ต้องนะกรีดเอง อย่า
อันนี้เป็น shimmer shimmer นี้เธอก็ยังไม่ได้ลองใช้นี่
ไออายไลเนอร์ กรีดแค่ช่วงหาง ใช้แล้วไงมันเปิดตามันถามโง่ๆอ่ะเราจะแบบว่าจิกมันขึ้นแล้วกรีดข้างใน
อืม
อย่างนี้นะคะ
อยู่คนเดียวอยู่ลำพัง
เธอเสร็จแล้วเหรอปัดแก้มอะไรยังไอ้ไอ้มันหน้าเธอดำๆจังอะ
หน้ากูปกติ
แบบเดียวสองนาที
คือคอนเสิร์ตมันเลิกจัดแล้วอะ
อ่า
เราทรงนี้แล้วเป็นไง
อืม
มันเกาหลีไหม
อืม
มองมองก่อนอี
ค่อยทำตอนเสร็จ finish look ดีผมอ่ะ
ก็เธอช้าให้เรานั่งทำอะไรอ่ะ
เธอมัดไปก่อนเลยยังไม่ต้องทำมันอวดโชว์ต่อไปเราจะลงผิวอีกรอบนึงนะคะนี่เราแต่งตาเสร็จแล้ว
อืม
เอาไปปัดแก้มเหรอปัดแก้มอยู่นี่
ไม่รู้นึกว่าใช้สีเหลือง
โหยที่นี่สันดานเสียตลอดเลยเราจะเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะช่วงแบบว่าให้ผิวมันแบบสว่างขึ้นอีกได้อีกลงแป้งมันลงแค่แบบว่าช่วงใต้ตรงใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนนี่แค่นี้เธอไม่ shading หรอ
เราอยากไปเจอแฟนคลับแล้วเร็ว
shading ก่อน shading ก่อนมัน
เสร็จแล้ว
สีเทานะของบูเต้นะคะแบบนี้นะคะทุกคน
แฟนคลับเขารอเราอยู่เนี่ยเธอเธอมาช้าคนเดียวไม่ได้หรอก
คนเกาหลีต้องเฉดกว้างๆค่ะทุกคนขอปัดช่วงกรอบหน้านิดนึงนะแบบเกาหลีก็ต้องเป็นกรอบหน้านิดนึงขอใช้เป็นสีนี้เป็นสีอีกริบมาสีนี้ว่าเกาหลีใช้เยอะมากในการ shading เอาแบบกดกดกรอบหน้าหน่อยปัดแก้มนะคะเป็นสีของ The Sam นะคะชื่อสีว่า
ชิเมจะได้
สีอะไรไม่รู้เอาส้มๆอะ
ชื่อสิว่าชิเมจะได้
ลงไปตรงที่เราลงบัตรครีมไว้อะค่ะทุกคนอืมอืมสีโอเคอ่ะอืมพี่น้องเจ๊อืมสีโรจะบ้า
อืม
ชิบะชิโน
แล้วเราจะเริ่มทาปากนะเป็นแบรนด์ของเธอที่กำลังจะออกเพราะเรารู้สึกว่ามันใกล้เคียง
เราเสร็จแล้ว
คือทาอ่าวนี่คือ finish look แล้วนะ
เธอทำสีอะไรหมายถึงว่าเขาทำสีอะไร
ธรรมชาติธรรมชาติอะ
มึงดูลุคไหนกันมึงเปิดหลายลุคจังวะ
ลูกนี้
นี่ขนตาค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้จะทำขนตาให้เป็นช่อนะคะลองดูลองดู
ตอนนี้เธอทาชัดฟิวอะ
ไม่ใช่แล้วแต่ของเราปกติผู้ชายแบบเดียวนี่
เธอเราก็แต่งตามเหมือนกันดูดิกรีดอาร์ด้วยนะเราอะ
แต่งยังไงมั่วซั่วเราก็ทำได้ รอเล่น
มันลงกระเด้ มันนี่ <laughs> ตาสอนภาษาเกาหลีหน่อยเขาต้องพูดอะไรบ้างเกาหลีอะ
안녕하세 요
안 녕하세요
저는
저는
만입니다.
มานิมิดาเธอให้เราหลอกให้เราทาปากนี่หว่าพอทาปากมันต้องออกงานแล้วว่ะเธอสีปากมันมาแล้วนะ
ขอจับช่อขนตาแบบเดียวมัน
ไม่เธอต้องใช้ไฟแช็กกับไฟจิ้มแหลมกูเซ็ตหน้าไปรอบที่สิบแล้วเพราะว่าไอ้ฟุกยังไม่เสร็จ
ไม่แล้วเดี๋ยวนะ มันจับช่อยังไงนะ
อเมริยาดูสมิดาเน่เน่ I'm the big say I'm the big say understand I'm the big say I'm the big say
ดอกมันหายแล้ว
understand
เราว่านะมันเป็นได้แค่นี้ก็คือเท่านี้
แอปเจอกันเจอกันข่าวกัน
ต่อไปเขียนขนตาปลอมข้างตาล่างนิดนึงนะคะนี่
หนีนี่คือให้ใครดู มึงทำหน้าเกาหลีหน่อยดิ เราต้องทำตัวเล็กๆด้วยทำตัวเล็กๆกับกูหน่อยกูจะ
ทำแล้ว เป็นอะไรตัวเล็กตัวใหญ่เป็นไรความเท่าเทียม ทำตัวเล็กตัวใหญ่อีกงง
ไม่ให้ทำตัวเล็กๆหน่อยมันจะดูแบบเป็นสาวเกาหลี
อ้าวไม่ต้องตัวเล็กด้วยกูตัวใหญ่อ่ะ
สาวเกาหลีเรา cover ไง
คนตัวเอ้าเกาหลีมีคนตัวใหญ่เหรอ
มีแต่ว่าคนเกาหลีมันจะตัวเล็กหน่อยผู้หญิงอะ
อันนี้ซ้าย
อะไรอ่ะอืม
เราอยู่นี้เราอยู่นี้เท่าเทียมได้แต่มันเล่นกันได้ฟุกเล่นคำคำเล่นได้อย่าเยอะอย่าเวอร์
อันนี้ขวา
ป้าพวกก็ใช้สีแดงนะนี่เป็นแบรนด์ของโฟนแต่ยังไม่วางขายนะคะโทนยังเป็นตัว sample อยู่นะคะนี่ แล้วเดี๋ยว blend ออกมา ทุกคนคะที่ทาลิปเสร็จแล้วนะคะต่อไปจุดสำคัญเลยเวลาแต่งหน้านะคะจะแต่งหน้าลุคอะไรก็ตามนะคะต้องขาดแป้งคานบิวตี้ไม่ได้นะคะทุกคนบอกเลยว่าเป็นแป้งที่ทำให้รู้สึกว่าแต่งหน้าแล้วสวยขึ้นแต่งหน้าเก่งขึ้นนะคะจริงๆก็แต่งเสร็จแล้วนะคะแค่นี้เลยแต่ว่าเราใช้แป้งในการ
อืม
finish look ให้มันรู้สึกว่าแบบมันสวยแล้วมันแน่นมันดูแบบว่าดูเป็น professional มากขึ้นนะคะก็คือใช้กับแปรงนะคะก็ลงแค่จุดที่แบบว่าต้องการให้มันแบบเต็มนะคะเช่นใต้ตาอะไรอย่างงี้ค่ะทุกคนนี่เห็นปะมันจะตื้นขึ้นค่ะทุกคนนี่มันจะดูนวลขึ้นเนียนขึ้นแล้วก็เต็มขึ้นนะคะทุกคนนี่แค่นี้ก็พอแล้วนี่แค่นี้เห็นปะ
เอาลองนะ
ผู้ชายก็ใช้ได้ค่ะทุกคนนี่ดู นี่เห็นปะแม่ดูตื่นดูเต็มขึ้นเห็นปะดูดิเออเนี่ยจุดที่มันแบบเป็นแบบเบ้าใต้ตามันมันเน้นจะชิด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 ใต้ตาหน่อย
อย่านี่มันเราแต่งหน้าเอง
ไม่ให้มันชิดชิดเพราะใต้ตามึงลึก โอเคค่ะเดี๋ยวคอแล้วเดี๋ยวไปดู finish look ลุคนี้กันนะคะ
คือน้ำมัน มันอยู่ข้างผู้ชาย
เอ้ยทำไมอะขึ้นไม่ได้หรอ
เธอเร็วๆเราตอนนี้เราปวดตามากเพราะว่าคอนแทคเลนส์มันไม่คนละสายตาเรา
ก็เธอรีบสิมันยังไม่ได้โพสอะไรเลยอืม
ไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ใช่มันไม่ได้โพสอะไรเลยมันเรื่องเดือด
ไม่อยู่อยู่แบบเร็วนาน
ไม่มันต้องโพสไปโพสมาเดี๋ยวคนตัดเขาไปนี่เอง เล่นเป็นไหมเนี่ย มาพูดปิดคลิปเร็วเวลามันไม่พอเรียบร้อยค่ะทุกคนลุคนี้หวังทุกคนจะชอบนะคะเป็นลุคแบบว่า
ไม่พูดภาษาเกาหลี
안녕하세 요 감사합니 다 계 란 계 란 세 로 레 ทุกคนคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้มากๆนะคะเพราะลุคนี้ก็ตั้งใจทำมากๆแล้วก็ใครอยากให้พวกกับมันมาแต่งเกาหลีคู่กันหรือแต่งฝอคู่กันก็เม้นบอกได้นะคะเดี๋ยวเรามาแต่งคู่กันดีเพราะว่ามันแต่งให้ฟลุ๊คบ่อยแล้วมาแต่งคู่กันบ้างดีกว่านะคะชอบไหม
เซียว เมดาเจอกันแล้วกันแล้วกันแล้ว ทุกคนคะขอ ชอบตรงนี้นะคะ ถ้าแอปไปทำเป็นเป็นแบบดาราเกาหลีแล้วเจอแฟนคลับ นี่เราเจอแฟนคลับตรงนี้ก่อนเธอลุกลุก
เวลามันไม่พอมัน
เร็วไปหนึ่งอย่างนี้เร็วหนึ่งสาม ไอ้นะฮะลุก
โอ้ย ฝากไว้สุดท้ายนะคะทุกคนแป้งคลามบิวตี้นะคะมีตอนนี้มีสามช่องทางนะคะ ไลน์ แอดนะคะ แอดคลามบิวตี้แล้วก็ Shopee คลามบิวตี้นะคะแล้วก็ TikTok นะคะ TikTok Shop ของฟลุ๊คเองนะคะฟลุ๊คกะล่อนสี่เก้านะคะทุกคนก็ไปจับจองซื้อได้นะคะช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะคะใครชอบลุคนี้ก็เม้นบอกได้นะมีอะไรเน้นติชมกันได้เลยนะคะมีอะไรอยากจะสอนอยากจะบอกอยากจะอะไรเงี้ยเม้นบอกได้เลยนะคะทุกคนแล้วใครชอบคลิปนี้หนึ่งก็เลยก็แชร์ให้ด้วยมากว่าก็เลยเกรงเกรงใจพูดนะคะสำหรับวันนี้ v bts แล้วก็โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไฟมันต้องยังไงจะสวยไป
เอาละ